นี่ครับผมปลาม่วนนี่บ่าวนองบ่ได้เอามาปล่อยเลยครับนี่เพิ่นมาอยู่เองนี่เบิ่งเลยครับปลาบ่าวนองบ่ได้เอามาปล่อยลงในหนองเลยครับปลารุ่นนี้เนาะมาอยู่เองครับปลาธรรมชาติปลาพวกกันนี่ปลาสูตรจังซี่ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องนี่ครับมาลองตึกแหเบิ่งครับผมเพราะว่าเฮาจะตึกแหเทื่อที่แรกครับผมบ่าวนองก็จะมาลองเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะครับเนาะเพราะว่าน้ำก็ยังหลายอยู่พี่น้องเบิ่งครับผมอยู่ในหนองน้ำเนาะหนองสาบ่าวนองจะตึกแหเอาขึ้นไว้ตาเฮ็ดปลาแดดเดียวพี่น้องปลาแห้งเนาะอืมบ่ได้ตึกพ่อเทียอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิมาทดสอบพาพี่น้องมาตึกแหเบิ่งหาปลาคอใหญ่ต้มแรงมันครับนี่ครับพี่น้องบ่ทันได้ตึกพ่อเทียอยู่เลยครับเดี๋ยวบ่าวนองก็สิพาพี่น้องมาทดสอบเบิ่งว่าเพิ่นสิถือแหเฮาบ่ปลาหลายๆนี่ส่วนมากสิบ่ค่อยถือปานใดครับบ่าวนองก็สิฮื้อข้างๆฝั่งนี่พี่น้องฮื้อขึ้นนำเนาะเฮาสิได้ปลาอันเบิ่งๆๆปลาดุกปุ้ยปลาดุกพี่น้องปลาดุกก็ขึ้นมาหิมฝั่งแซวอยู่ครับเฮาก็สิได้ปลาอันปลาคอปลาคอเพิ่นสิอยู่ส่วนมากสิอยู่พุ่นพี่น้องเออนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาตึกเลยเนาะครับเนาะตึกเบิ่งจะเอาไปเฮ็ดตากแห้งไว้บาทแรกพี่น้องตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งหยุดยัดหยุดยัดแล้วไผ่อื้ออื้อเพิ่นสิอยู่พุ่นพี่น้องอยู่อันทางป่าพุ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็สิพาพี่น้องไปหื้อทางพุ่นนำครับผมมาเบิ่งตัวนี้ก่อนว่าสิถือแหให้บ่าวน้องบ่นี่ปลาหลายๆแต่ว่าสิถือบ่เวลาเฮาสิเอายังมีแพแยงอยู่ตัวนี่อันหนึ่ง ว่าเดี๋ยวเพ่แยงกันปลา นี่พี่น้องเพ่แยงกระช่างปลาบ่าวนองย่างเสย ยังอีกอันหนึ่งอยู่พี่น้อง สิเดี๋ยวไปขึ้นไว้ถ้าเฮ็ด กระช่างปลาอีก มีปลานำ พี่อยู่นี่ก็มีพี่น้องปลา ยังมาเอา มาเบิ่งว่าสิถือจักตัว อืมอืม ถ้าพี่น้องเอาปลาเข็งหน่อยนี่ล่ะไปเฮ็ด แดดเดียวสองแดด บาทแรกพี่น้อง มันอยู่ห่มครับ นู่น พูนครับเบื้องขนาดปลาหลายๆได้พี่น้องยังบ่บ่ติดปานใด รุ่นนี้อยู่ครับ ปลานิ่น เดี๋ยวต้องเดี๋ยวจิปลดแหก่อนครับ นี่ครับผมบาทแรก พอได้มันอยู่พี่น้อง เบื้องที่นะครับปลาหลายๆ วานบาทเดียวยังบ่ถืออู้ ปลาเพี้ยนก็กำลังงามพี่น้อง ทั้งปลาตะเพียนทั้งปลานิ่นตัวกำลังพอดีเลยครับ ตัวกำลังงามเลยเดี๋ยวบ่าวนองสิลงไปตึกเลยได้ครับบานลงไปตึกแหอีกเนาะ จังสิให้ตักเสาตักเพิ่นเอา มาแช่น้ำไปก่อน นี่แหละครับผมบ่าวนองกับมาหือผัก ตัวนี้ออกเลย หาหมองมัดอันนี้ไว้ก่อนพี่น้อง เอาบ่หอยหอยเชอรี่หลาย ไล่ไปหุ่นแล้วครับ ขึ้นเบิ้ง ก็ได้ปลา ปลาคอนี่หลายหลาย เด้อครับมาซอย กันกับบ่าวนองมาหือซอยครับผม ก็ได้หือขึ้นแล้วเขาก็จะได้ตึกแหได้ง่ายพี่น้อง หอยเชอรี่หอยเชอรี่หลาย นี่ครับพี่น้องเบิ่งปลา อู้อู้ปลาเสี่ยมก็มีครับพุ่นเบิ่งปลาเสี่ยม ปลาอยู่ใน หนองเนาะธรรมชาตินี่ตัวนี้ก็เป็นปลา ปลาหยังปลาเทโพ ปลาปึง แมนปลาปึงพี่น้อง อืม นี่บ่าวน้องได้แล้วครับโอ้ พี่น้องพี่น้อง เด้งออกซะเนาะ กำลังฮือแล้วครับผม กำลังได้ตึกแห กำลังสีอันนี้ดอกแต่ว่าปลาคอนั่น หลายแห้งตกน้ำซะเนาะพี่น้อง นี่จะให้พี่น้องเบิ่งปลา ปลาแบบปลาธรรมชาติเนาะครับเนาะ ปลาเสี่ยมพี่น้องปลาเสี่ยมแม่น้ำมูลครับเพิ่นขึ้นมาเนาะ เบิ่งโตงาม โตงามดีครับ นี่เบิ่งเลย พูด อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้บ่าวน้อง ปลดแหอีกก่อนครับผม ตึกแห
มีปลาหนีบ่
ตัวพี่แล้วคางกระสั่ง นี่ครับพี่น้อง ได้อีกแล้วครับคุณ เป็นปลาอย่าง ปลา คือปลาไหนเนาะ ปลากระโหเพิ่นเขาเลี้ยงอยู่ นี่พี่น้องปลาตะเพียนครับผม <laughs> ปลาไดอยู่ นี่ นี่ครับได้อีกแล้ว สอง ตะเพียนใหญ่ไว้อยู่ครับ ตะเพียนรุ่นนี้โตงามแล้ว
ไปไกล
นี่ เปลี่ยนเซี่ยวพี่น้อง เบิ่งครับ เดี๋ยวว่าน้อง ไก่สิมานละไดขับมา นี่ โอปลา เดี๋ยวลากขึ้นโคกก่อนพี่น้อง เพื่อความมั่นใจ มันอยู่ใจบุมัน ต้องตึกใจเย็นๆ ปล่อยขาด ไปเลย นี่ บ่าวน้องได้แล้วครับผมโอ้ โตแบบพอดีแล้วค่อยสิตึกอีกครับผม นี่มาเบิ่งกับของบ่าวน้องกับพ่อใดแน่แหละพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิตึกแหอีกครับผม นี่ก็ได้เพราะได้อันนี้อยู่ นี่ครับพี่น้องบ่าวน้องกะพาพี่น้องมาตึกแหว่าจะเอาไปเฮ็ดแดดเดียวเนาะ ก็พอได้อยู่ครับผมปลาหลายครับปีนี้ขนาดบ่าวน้องตึก กับสาวตักเนาะครับเนาะนี่ก็ยังพอได้อยู่พี่น้อง ปลาหลายครับผมต้องให้น้ำลดลงกว่านี้ก่อนเพราะว่าบ่าวน้องก็สิ สูบน้ำขึ้นมาหดผักบ่าวน้องนะครับเนาะตรงนี้ครับนี่ครับปลาคอบางหัน ได้อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ บ่าวน้องก็ได้การอยู่ครับ พอได้ต้มมาแรงอยู่ครับพูดเฮ้ยปลานิ่นก็ ตัวใส่เพิ่นก็พอดีงามอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ไม่พี่น้องปลาอีหยังหนอ บ่าวน้องก็ จังหนึ่งก็คือเป็นปลาอัน นี่เนาะคือปลาอันอิหยังเกาะ ปลานวลจันทร์แต่ว่าเพิ่นโตสั่นกว่าบ่าวนองว่า นี่ครับผมปลาม่วนนี่บ่าวนองบ่ได้เอามาปล่อยเด้ครับนี่เพิ่นมาอยู่เองนี่ เบิ่งเลยครับปลาบ่าบ่าวนองบ่ได้เอามาปล่อยลงในหนองเลยครับปลารุ่นนี้เนาะ มาอยู่เองครับปลาธรรมชาติปลาพวกกันนี่ปลาสูตรจังซี่ครับ ปลาสูตรนี่ครับเบิ่งที่เด้อพี่น้องโตปลาสูตรเนาะปลาสูตรตามห้วยหนองคลองบึงเฮานี่ สิรุ่นใหญ่รุ่นงามนี่ครับ กับปลาเสี่ยมก็พี่น้องก็เห็นอยู่นะครับเนาะเพราะว่าก็สิมีปลาธรรมชาติหลายครับผม บ่าวนองก็ตึกแหให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ปลาดุกคือสิตอดพี่น้องจะปวดปวดอยู่นี่ เพราะว่าบ่าวนองก็ ตึกแหพี่น้อง นี่แหละครับผม บรรยากาศในหนองเนาะบ่าวนองก็สิตึกอีกครับผม เดี๋ยวบ่าวนองก็สิลงไปตึกแหอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะเฮาสิจอบบ่อนเอาบันเอาตัวใหญ่ๆอีกครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ